อ่าก็สวัสดีครับผม อ่า นี่ครับผมลำ สุดยอดครับผม แต่ละลำ บอกเลย อ่าดูลำนี้ก่อน ดูครับผม โอ้โห สุดจริงครับผมลำนี้ อ่า นี่มองไม่เห็นมีลูกครับผม เอาอันนี้ก็มีลูก อ๋อ ผมแต่งรังเพลิงอัดลูกไว้เนาะ ใช่ไหม ใช่ครับผม <laughs> แต่งรังเพลิงอัดลูกไว้ ลืม เดี๋ยวต้องเอาออกครับผม อ่า อันนี้ขนนกครับผม เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ น่าจะเป็นหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบสี่จุดห้าครับผมตัวนี้ โอ้โห ยิงสลักสุดยอดแน่ๆครับผม ตัวนี้ ดูเกลียวครับผม โคตรภูมิใจครับผมตัวนี้ บอกเลยโคตร น่าจะสุดครับผมตัวนี้ สวยมาก แนะนำเลยครับผม อ่า สนใจก็สั่งมาได้ครับผม เดี๋ยวผมจะติดต่อช่างให้เนาะ โอ้โห ถือว่าสวยครับผม ตัวนี้น่าจะผ่านครับผม แล้ว อ่า มาดูเวลามันกินลูกครับผม นี่ครับผม กินลูก นี่แทงแล้วนะครับผม ถ้าใช้ลมเป่าออกมันจะสวยกว่านี้ มองไม่เห็นอีกแล้ว ไม่โฟกัสครับผม โฟกัสเป็นนิ้ว ไม่โฟกัสครับผม นี่นี่นี่ดูครับผม โอ้โห สุดครับผมตัวนี้ ถือว่า สวยมากครับผม แทงเอาเนี่ย โอเคครับผม ให้ดูอีกที ให้ดูอีกที แน่นอนครับผมลำนี้